ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ข่าวดาวกระจายค่ะ
แบ่งปันกันอิ่ม จ๊ะจ๋าวิ่งโร่แจกหลังร้านอาหารส่งข้าวกล่องมารีวิว 50 กล่อง ก่อนหน้านี้ก็เพิ่งไปบริจาคอุปกรณ์ทางการแพทย์ให้กับโรงพยาบาลมาหมาดๆสำหรับสาวจ๊ะจ๋า ล่าสุดก็เผยเรื่องดีๆให้เราได้อิ่มใจอิ่มบุญกันกับเจ้าตัว เพราะเมื่อร้านอาหารส่งข้าวกล่องมาให้สาวจ๊ะจ๋าช่วยรีวิว แต่ปัญหามันอยู่ที่ทางร้านส่งข้าวมาถึง 50 กล่อง สาวจ๊ะจ๋าเห็นแล้วถึงกับตกใจไม่คาดคิดว่าจะส่งมาจำนวนเยอะขนาดนี้ เจ้าตัวเก็บไว้ทานเองเพียง 2 กล่อง จากนั้นอีก 48 กล่องก็ขับรถออกไปแจกผู้คนตามท้องถนนทั้งพี่วินมอเตอร์ไซค์คนขายของและอื่นๆ ก็ได้รับกันทั่วหน้า โดยสาวจ๊ะจ๋าได้เผยเหตุการณ์ทั้งหมดไว้ว่า ได้มามากก็ต้องแบ่งปัน วันนี้เวลา 11 นาฬิกาจ๊ะจ๋าได้รับโทรศัพท์จากทางร้าน ว่าจะนำข้าวหมูทอดมาส่งเพื่อให้จ๊ะจ๋ารีวิวแบบไม่มีค่าใช้จ่ายตามที่ได้ตกลงกันไว้ พอไปรับตกใจมากค่ะ เพราะมาส่งถึง 50 กล่อง มีทั้งข้าวหมูทอด ข้าวไก่ทอด ข้าวกะเพราหมู ข้าวกะเพราไก่ มาม่าโปะหมู หอมฉุยไปทั้งห้อง รีบโทรสอบถามไปที่ร้านว่าส่งผิดหรือเปล่า ทางร้านบอกไม่ผิด แต่ว่าเกรงใจมากๆ ถ้าส่งมาให้แค่กล่องเดียวเพราะราคาไม่แพง เลยส่งให้เท่านี้เผื่อจ๊ะจ๋าจะแบ่งใคร ได้ยินแบบนี้ปุ๊บจ๊ะจ๋ารีบไปหยิบกุญแจรถเลยค่ะ บอกให้น้องที่ร้านหยิบอาหารร้อนๆหอมๆ 48 กล่องขึ้นรถทันที เราได้มีโอกาสแบ่งปันข้าวหน้าต่างๆ ที่กำลังร้อนๆหอมๆทำสดๆใหม่ๆ และสะอาดให้กับคนขายของเก่าที่เราเจอข้างถนน คนขายพวงมาลัยตรงแยกไฟแดง พี่ๆวินมอเตอร์ไซค์อนุสาวรีย์ คนงานก่อสร้างที่ใกล้พักเที่ยง เจ้าหน้าที่ดูแลผู้ป่วยหน้าตึก และพี่ๆรักษาความปลอดภัยที่โรงพยาบาลทหารผ่านศึก หน่วยคัดกรองคนเข้าออกที่สำนักงานความปลอดภัย และพี่วินหน้าปากซอยบ้านเรา วันนี้จ๊ะจ๋าและร้านข้าวหมูทอดทองหล่อช่วยให้ผู้คนประหยัดค่าข้าวกลางวันได้ 48 คน ใช่ค่ะ ถึงราคาต่อกล่องมันจะไม่แพง แต่น้ำใจที่ร้านมอบให้จ๊ะจ๋าและทำให้จ๊ะจ๋าสามารถส่งต่อไปยังคนอื่นๆอีกมากนั้น มันเป็นราคาที่ประเมินไม่ได้เลย มีคุณค่ากับใจของจ๊ะจ๋ามากๆค่ะ ขอบคุณอีกครั้งนะคะ ขอให้ร้านขายดีๆ มีลูกค้าเยอะๆค่ะ #เราจะผ่านช่วงเวลานี้ไปด้วยกัน #โควิด-19